คณะบุคลากร ทีมงาน นำโดยนางสาว พิมพิศรตาลชัย นายภานุพงษ์รัตนตระกูล นายสุทธิพงษ์โพธิสัย เดินทางออกจากศูนย์การศึกษาพิเศษเวลาประมาณ 13 นาฬิกา
ครับก็เดินทางต่อไปที่ตำบลท่าสองคอนนะครับ
ใช้เวลาเดินทางไปที่
ค้นหาเด็กพิการและประชาสัมพันธ์งาน
ตำบลท่าสองคอนประมาณ 30 นาที จากศูนย์การศึกษาพิเศษ เวลาประมาณ 13นาฬิกา30 นาทีถึงอบต.ท่าสองคอน และได้รายงานตัวพบปะกับผู้บริหารอบต.ท่าสองคอน ในการประชาสัมพันธ์งานปีใหม่ และติดตามข้อมูลเด็กพิการในพื้นที่ จากนั้นได้เดินทางต่อไปที่รพสต.โนนแต้ และรพสต.บ้านอุปราช เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการปีใหม่และติดต่อรับข้อมูลเด็กพิการ ผู้บริหารให้ความร่วมมืออย่างดี ขอบคุณครับ